มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด เข้าพรรษาทั้งที่เป็นอย่างอีแม่คือปลุกเฮามาแต่เช้าแทละมิน
แม่เอื่อยแต่เลื่อนกับเมียบ่ห้องแล้ว เป็นอย่างอีแม่เพิ่นก็ปลุกมาเฮาแต่เช้าแท้ ข่อยนี่อยากนอนนี่เฮากลับไปนอนปะกะสร้างแม่แล้วเถอะ
ให้ แม่มึงบอกว่าแม่นแม่กูเด้
เอี่ยบ่อยากไปบ่
ว่าเอว่าอยากไปไสทั้งนั้นแหละตอนนี้เอยสิไปนอน
เอา เดี๋ยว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  อีนั่งมิ่นอีนั่งปิ่มแม่เหรอว่าแม่สูอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว สูเห็นบอนี่ แม่สิพาสูไปวัด มา
บ่ไปเบี้ยข่อยสิไปนอน แต่ตู้ข่อยเลี้ยงเนี่ยข่อยกับเมียบ่แห้งแล้วเจ้าสิมาปลุกข่อยเฮ็ดหยังแม่มันหยุดได้นี่
สูสิอยากนอนกินบ้านกินเมืองไปอีหยัง สูละเลี้ยงนี่โอ้ยบ่หูจักวันพระวันเจ้ามื้อนี้วันเข้าพรรษา แทนที่สูสิตื่นเช้าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วแต่งตัวให้ใส่สุดขาวหรือแต่งตัวให้เรียบร้อยเป็นกุ
โอ้ยยายสิไปบังคับเอื่อยเฮ็ดหยังถ้าเอื่อยบ่อยากไปนะหมู่หนูสองคนไปเป็นหมู่ยายได้ แม่นบ่น้องมิลินแม่
แม่น แม่นเหรอแม่ ก็สั่นเจ้ากับพัดน้องไปซะตู้ข่อยสิไปนอนต่อ
ตุกข่อยไปก่อนเด้อแม่ เจ้าน่ะพาน้องไปวัดโลด
เดี๋ยว
ฮะ
ไว้ให้เอี้ยไปซะปะปะปะเดี๋ยวมันสวยก่อน
เป็นหยังแม่
สูสังคนสิว่าไปวัดอิลีติ
แม่น
เออ
ให้เอี้ยนอนโหลด
ถ้าสูว่าไปผู้เจ้าอีนางอายกับอีนางมิลินไปก็ได้ แต่มือนี่
เป็นหยังแม่
แม่บ่ได้กลับมานอนเฮือนกูสิจำศีลอยู่วัด สูเบิ่งเฮือนให้ดีๆ ประตูหน้าต่างสูกับปิดให้ดี สูเข้าใจบ่
แม่บ่ได้กลับมานอนเฮือนบ่แม่
เออ
โอเคเลยแม่จ้า นอนหลับแซ่บๆเด้อแม่เด้อไปเฮ็ดบุญได้บุญหลายๆเด้อแม่เด้อ
ข่อยสิเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าให้แม่อยู่หน้าบ้านเด้อ เจ้าอย่าลืมเอาไปเด้อแม่ ของน้องน้ำข่อยเตรียมให้
เดี๋ยวข่อย ล้างถ้วยไปถ่าเด้อแม่เด้อไปมาเด้อ
พักผ่อนนะยาย
โอ้
จ้า
ย แทนที่จะได้พาลูกสาวไปอวดวัดอวดว่า มิตั้งแต่หลับแต่นอน
จักหยังดอกยายจมใดจมดีน่ารำคาญว่าแล้วเราต้องจมอีหลี
อ้าว หลานสองคนนี่ก็ได้ เนี่ย สุแต่งตรงสิที่สิไปวัดน้ำใหญ่
แมนแมน
เสเบิ้งดูกูเบิ้งสูดู เออใครอยู่ดอก <laughs> มีสูสองคนไปเป็นหมู่ก็ดี ไปวัดไปว่าต้องเรียบร้อยเข้าใจบ่สูเดียวปกโตกระตากกระโวกเวก
ยายยายยาย ลาย่านผี
เฮ้ยสูสิญาติอีหยังผีน่ะยายสิพาไปวัดเอง
แล้วย่ามคำเลยยาย
ตัว
เออสูให้อยู่ซื่อๆจะมาขอเงินกูกินขนม
ตัว เท้า ของกันเนี่ย
เอา
ฮะออกมาออกมา
โอ
ผัวเมีย้เขาไหวกัน
ย เจ้าเห็นหน้าคนเป็นธนาคารติเดียวนี่
โอ้ยเท่ามือนี่คอยจะไปตีไก่ นัดหมู่นัดพวกไว้แล้วนี่
ไปตีไก่จังได้มื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษาเจ้าแทนที่สิไปวัดเป็นพ่อออกคำน้ำคอย
ฟัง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  มือเข่าพรรษานี่แหละมือค้นโฮมดีมาเถ่ามาเอาเงินมาให้จะบอกหลายควบ
บ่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 คอยบ่ให้ดอกบ่มีดอกไปตีก้องตีไก่หยังไป
มาลามามา
เอา
วัดน้ำข่อย
เดี๋ยว
มา
นี่เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันคอยเรียนได้นี่คอยเสี่ยวมาให้เจ้าดิ
อีหยังกันบัดนี้
ห่วยบ่บ่
เอามาเถ่ามา
มื้อนี้ข่อยขอเจ้าจักมือเถอะไปวัดน้ำข่อยเท่าไปไปไป
กษัตริย์เขาบ่ให้เจ้าน้ำดิ
โอ้ยาย
คันคอยเรียนได้ผู้เดียวเขาบ่ให้เจ้าน้ำ
เศร้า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 
ยายให้ตาโลด
บ่บ่บ่กูบ่มี
อีกจักหน่อย
เอามา
ตากับบ่ได้ตีไก่แล้ว
เศร้าบาทก็ได้ยะ
ตาสิตีกับยายแทนนี่
ก็ยังว่าบ่มีบ่บ่ข่อยบ่ให้บ่มี
เอามาโอ้ย
เอ้าข่อยสิเอาไปวัดข่อยสิไปย้อนตู้ไหม
เอา
ปาด
เป็นอีหยังกันเดี๋ยวนี้แม่
เงินไปวัดจังไหนจังหลายปานนี้เสร็จเท่าจะบ่ต้องคิดมากมือแรงได้หลายกว่านี้
ตาแบ่งหลานแน่
ไปบ่ยากเดี๋ยวตาไปเรียนกลับมาได้สูทาสบายเลยสูอยากยังพอจะไปซื้อมาให้กินไปก็เด้อเท่าไปก็เด้อ
อย่าตัวเด้
แม่ตู เจ้าสิไปเพ่งเฮ็ดหยังเจ้าสิไปวัดไปว่ามือนี้วันศีลเจ้าทำมกทำใจให้เล่าไปโลดเงินสำนันหนึ่งนั่น
อยายข้าวต้มกินได้บ่
กูจะไปใส่บาตร เจ้าบ่ต้องมาว่าดอกเจ้าบ่หูจักอีหยังน้ำข่อยไปวัดตีไก่ ข่อยไปวัดแล้วไปตีไก่มันสิบาปกินหัวแล้วหัวเดียวเฮ้ยผม
ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่ตูเอาไว้หันละเงินสำนันหาไม่ก็ได้ไปเอาบุญพุ่นมือนี่
จีบหัวได้
แม็ก
ครับแม่
เมฆ มือนี่เฝ้าเฮือนเฝ้าซ่านดีๆอย่าไปเที่ยวไปเล่นเด้อล่ะเด้อ
ครับ แม่ แต่มื้อนี้จะไปวัดอีหลีติแม่
เอากลับไปวัดมือนี้วันศีลแม่บอกกลับบ้านเด้แม่สินอนวัด
เอาว่าอยู่นี่เจ้าสินอนอยู่วัดติแม่
เอากันนี่เด้มูสิไปนอนวัดก็ลูก
จำศีลตัว
โอเคครับแม่
ยายยายยายไอ้แม็กกับไอ้เมฆสิลอยไปกินเหล้าครับยาย
ว้าย
เฮ้ย บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ หูจักบ่งดเหล้าเข้าพรรษาเด้อลูกเด้อ
แม่ ผมกินเหล้าบ่เป็นเด้ผมกินนมนอนเด้แม่เฝ้าเฮียนให้แม่แม่บ่ต้องห่วงเฮือนซ่านดอก
เอากังฟู บักลาก็แต่งตัวเป็นตาฮักแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งหลานยายตู่เป็นตาฮักบ่สวยบ่
บอหนาคือลิงนี่
โอ้ยบักฮามึง
ทั้งสั้น
หุย ป๊าดปานเจ้าของลอคักเบิ่งหน้าเจ้าของแน่ บ่คือลิงสันติ โอ้ยโตที่ปีนต้นบักเผากะบ่คือลิงโตนี่
ว่าเป็นคือลิง
หุย
เฮาหนาคือลิงแต่ว่าโตนั้นหนาคือลิง สะแหม
ว้าย
ว้า
ว้ายเอา
ไปยอมแม่แน่
โอ้ ย เลี้ยงใส่กันกันจะแม่นบ่ถือกันเอาไปสันเทาเฮาฝ่าไปวัดมันสวย
ไป ไปไปไปสันไป
ไปนายผัวเนี่ย
ไปแม่
ไม่เงิน5,000กูเลยไปสัก
ขอจะเฝ้าเฮือนให้เจ้าดอกเฝ้าไป
ไป